เดี๋ยวมันจะดิ้นออกแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นนอน แต่ว่าต้องเอาขนมมาให้เฉาก๊วยก่อน ดูมัน ดูความน่ารักของมัน เฉาก๊วยเอาขนมมาให้
เอ้ย ลุก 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 อึ๊บ อึ๊บ
เอาไปให้พี่นุกแกะให้กิน ชึบ
อย่าแย่ง
นั่งรอ รอก่อน เฉาก๊วยรอก่อน
กินก่อน เอากินหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อย หมดแล้ว พอแล้ว แล้วคราวนี้คนไปนอนแล้วนะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว จะเล่นกันต่อเหรอ ฮะ ไม่นอนกันหรือไง อ้าว โอ้ จะอ้อนอะไรขนาดนั้น ตัวเองเป็นหมานะเนี่ย ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นหมา ฮะ
แม่ แม่ เอานี่ถุงไปเลีย เอาละ
อ่ะ ไป เฉาก๊วยไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย